ได้ครบ 8 คน BWF ประกาศนักกีฬาชาย ลุยศึกแบดมินตัน เวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2025 การแข่งขันแบดมินตัน HSBC BWF World Tour Final 2025 รายการสุดท้ายปลายปีที่จะทำการแข่งขัน ช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 ธันวาคมนี้ โดยทัวร์นาเมนต์นี้จะคัดเอานักกีฬาที่มีอันดับโลกในระบบเวิลด์ทัวร์สูงที่สุด 8 อันดับแรก ชาติละ 2 โควต้า เข้ามาชิงชัยเพื่อหาแชมป์ที่จะรับเงินรางวัลรวม 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 97 ล้านบาท ซึ่งรูปแบบการแข่งขันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 4 คนแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อนำอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เพื่อจับสลากประกบคู่ต่อไป สำหรับวิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยผงาดครองเบอร์หนึ่งในระบบการคิดคะแนนแบบเวิลด์ทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF และถูกยกให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งในรายการในประเภทชายเดี่ยว อันดับคะแนนเวิลด์ทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทชายเดี่ยว 1. กุลวุฒิวิทิตสาร ไทย 2. หลี่ชื่อเฟิง จีน 3. โจเทียนเฉิน ไต้หวัน 4. แอนเดอร์ แอนทอนเซน เดนมาร์ก 5. คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส 6. โจนาธาน คริสตี้ อินโดนีเซีย 7. ฉียู่ฉี จีน 8. โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น สำหรับ HSBC BWF World Tour Final 2025 จะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มในวันที่ 13 ธันวาคม และจะเริ่มการแข่งขันระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 ธันวาคมนี้ที่เมืองหางโจวถือเป็นรายการที่มีเงินรางวัลมากที่สุดแห่งปีชิงเงินรางวัลรวม 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 97 ล้านบาท